สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาทำขนมปังแยมบลูเบอรี่ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นแบบฉบับโฮมเมดทำง่ายมาก ทำกินทำขายได้สบายเลยค่ะ สูตรขนมปังแบบเหนียวนุ่ม ส่วนแยมนะคะ เน้นเนื้อบลูเบอรี่แบบนี้ทำง่ายมาก ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มทำแยมบลูเบอรี่กันก่อน บลูเบอรี่นะคะ ปุ๊ยจะใช้บลูเบอรี่แช่แข็ง เทลงไปในหม้อได้เลยค่ะ และก็ตามด้วยน้ำตาลทราย และก็ตามด้วยน้ำมะนาว ถ้าเราใช้บลูเบอรี่แช่แข็งนะคะ จะทำให้เนื้อนิ่มง่าย เวลาทำแยมนะคะ จะเป็นแยมได้ง่ายกว่าบลูเบอรี่สด ปุ๊ยจะใช้ไฟกลางในการคนแยม ในขณะที่คนแยมไปนะคะ ปุ๊ยก็จะใช้ไม้พายกดบลูเบอรี่ไปด้วย เพื่อให้เนื้อแยมบลูเบอรี่กระจายตัว ปุ๊ยคนแยมบลูเบอรี่ใช้เวลาไปประมาณ ห้า นาทีนะ ให้งวดเล็กน้อย ถ้างวดมากนะคะ เวลาไปใส่ขนมปังจะกระจายตัวยาก แยมบลูเบอรี่พักเอาไว้ก่อน มาทำขนมปังกันค่ะ ก็จะมีแป้งขนมปัง น้ำตาลทราย ยีสต์ นม ไข่ไก่ หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นเนยเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดเครื่องค่ะ ตีไปประมาณหนึ่งนาทีให้ส่วนผสมพอเข้ากัน หลังจากนั้นก็เพิ่มเนยลงไป เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องค่ะ เราจะนวดแป้งขนมปังอันนี้นะคะ ไปประมาณ ยี่สิบห้า นาที หลังจาก ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปยกไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ หลังจากนวดขนมปังได้ที่เรียบร้อยแล้ว ปุ๊ยจะเอามารีดนะคะ การรีดแป้งนี่เราจะรีดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ กะประมาณเอานะคะ ปุ๊ยจะตัดให้ได้ประมาณ หก ชิ้นโดยการกะความหนาตามใจชอบ พอเรารีดเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่มแยมลงไปค่ะ ถ้าแยมข้นเกินไปจนไม่สามารถทาแยมได้ให้เราเพิ่มน้ำมะนาวลงไปแล้วคนให้เข้ากันแล้วค่อยทานะ หลังจากที่ทาแยมเสร็จเรียบร้อยและแบ่งเป็นหกชิ้นเรียบร้อยแล้ว ปุ๊ยก็จะม้วนขนมปังแบบนี้ค่ะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ขนมปังรูปร่างแบบนี้เลย เดี๋ยวปุ๊ยโชว์ให้ดู หลังจากนั้นปุ๊ยจะเอาไปวางไว้บนถาดค่ะ หนึ่งถาดประมาณหกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแบบนี้นะ จะเป็นพลาสติกแรปก็ได้หรือพลาสติกธรรมดาก็ได้ และปล่อยเอาไว้ให้ขึ้นฟูสองเท่า ปุ๊ยปล่อยเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง พอหนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปค่ะ ยกไปเข้าเตาอบได้เลย ปุ๊ยจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม อบไปประมาณ สิบสอง นาที หลังจาก สิบสอง นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เอายกออกมาพักให้เย็นนะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นก่อน หลังจากเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ๊ยจะโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ เป็นน้ำตาลไอซิ่งที่โรยโดนัทนะ ถ้าเป็นน้ำตาลไอซิ่งธรรมดาจะละลายง่าย ถ้าเป็นน้ำตาลโดนัทจะละลายยาก บอกเลยนะคะว่าบลูเบอร์รี่สูตรนี้นะ อร่อยมาก เนื้อขนมปังกับบลูเบอร์รี่เนี่ยเหนียวนุ่มแล้วก็ฉ่ำแยมไปด้วยกันเลยค่ะ รสชาติไม่หวานมากนะ ถ้าใครจะเปลี่ยนไปใช้ filling แยมสำเร็จรูปก็ได้เหมือนกันนะคะ สูตรขนมปังอันนี้นะ สามารถใส่แยมรสชาติอื่นได้ด้วย ประยุกต์เป็นรสชาติอื่นได้เลยค่ะ สุดท้ายนะ เดี๋ยวปุ๊ยพาคำนวณต้นทุนเผื่อใครทำกินทำขาย ต้นทุนของขนมปังนะคะ หนึ่งชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ สิบจุดหก บาท หนึ่งสูตรไปทำหกชิ้นนะคะ ใครจะทำมากกว่านี้หรือทำเป็นชิ้นเล็กก็ได้ ส่วนราคาขายที่ปุ้ยแนะนำนะคะ ขายชิ้นละประมาณ ยี่สิบ บาท ยังไงนะ ปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับขนมปังบลูเบอร์รี่แยมสูตรนี้ แล้วกลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ